สวัสดีครับผมชื่อนายศุภากร ชื่นสุวรรณอยู่ชั้นปวชสามทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบเจ็ดช่างยนต์วันนี้ผมจะมา ต่อวงจรจุดระเบิดแบบหน้าทองขาว ขั้นตอนแรกครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ มาเข้า ที่ ขั้ว B ของสวิตช์กุญแจครับ เมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจ ไปยังตำแหน่ง on กระแสไฟ จะไหล มายังขั้ว ไอ จี และมายังตัวต้านทาน ออกจากตัวต้านทานครับมาเข้าที่ คอยจุดระเบิดครับ ในภายในคอยจุดระเบิดจะมีขดลวดแบบ มีสองประเภทอยู่ครับก็คือขดลวดปฐมภูมิและทุติยภูมิครับ กระแสไฟจะไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิ จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำ ครับ และออกมายัง จานจ่ายครับ และไปยังหัวนกกระจอกครับและไปยังหน้าทองขาวครับ แล้วก็ ลงกาวที่ คอนเดนเซอร์ครับ เมื่อ จากนั้นเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจ ไปที่ขั้ว เอส ที ครับ กระแสไฟ จะไหลผ่านหน้าคอนแทค และไปยัง ขั้วสามสิบของมอเตอร์สตาร์ทครับ จะทำให้ เพลาลูกเบี้ยวเตะกับหน้าทองขาวครับ ไฟบวก จะทำให้ ขดลวดปฐมภูมิเกิดการเหนี่ยวนำครับจะทำให้ขดลวดทุติยภูมิเกิดการยุบตัวลงครับจะทำให้เกิดสนาม แม่เหล็ก สร้างไฟแรงสูง ออกจากคอย มายัง มายัง หัวนกกระจอกครับ และเรียงลำดับการจุดระเบิดดังนี้ครับ หนึ่งครับ เข้าสูบที่หนึ่งครับหัวเทียนสูบที่หนึ่ง สามครับ เข้า หัวเทียนสูบที่สามครับ สี่ครับ เข้าหัวเทียนสูบที่สี่ครับ สองครับ เข้าหัวเทียนสูบที่สองครับ ขอบคุณครับ